สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1กุมภาพันธ์2567เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่18มกราคมนะครับคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในวันทั้ง7นะครับเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับวันพุธก็ยังคงเป็นวันพุธเดิมก็คือพุธไม่มีกลางวันหรือว่ากลางคืน เป็นการทำนายแบบกว้างๆรวมๆเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะครับในกรณีถ้าคนเกิดวันใดมีโชคมีลาภผมก็จะนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขมงคลแต่ถ้าคนเกิดวันไหนนะครับโชคลาภไม่ค่อยมีดวงชะตาไม่ค่อยดีก็จะแนะนำการทำบุญสุนทานเป็นหลักแล้วก็อาจจะขอเลี่ยงในเรื่องของการบอกเลขมงคลด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในวันทั้ง7กับผมหมอกฤษณ์Surelyนะครับฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 นะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ก่อนนะครับดูซิว่า ในรอบปักนี้ก็คือตั้งแต่วันที่18มกราคมเป็นต้นไปถึง1กุมภาพันธ์ในเจ้าชะตาคนเกิดวันจันทร์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภการงานการเงินเป็นอย่างไรท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับต้องเรียนอย่างนี้ในเรื่องของเจ้าชะตาถือว่ากำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่คุณทำลงไปถ้าเรื่องของการงานก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณเสนอหรือว่างานที่คุณร่างไว้บัดนี้บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ใครที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็มีเกณฑ์ที่จะไปได้ทำได้ตามที่ต้องการ ท่านใดที่อยากจะออกมาทำเป็นเจ้าของกิจการหลังจากที่อยู่เป็นลูกจ้างเขามานานชาววันจันทร์สามารถที่ทำได้เช่นเดียวกัน แต่จะมีอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสำหรับคนวันจันทร์ก็คือเรื่องราวของความรักชีวิตคู่ช่วงนี้อาจจะต้องพึงระวังเรื่องของรักๆใคร่ๆเรื่องของรักซ้อนมือที่3หรืออาจจะเกิดความหวาดระแวงในกันและกันบ้างก็เท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีการรุนแรงถึงขนาดที่ว่าจะต้องเลิกลาหย่าร้างเพียงแต่คนเกิดวันจันทร์ในกรณีถ้าเป็นคนเจ้าชู้พึงต้องระวังจะไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วบางทีมันอาจจะกลายเป็นมีดสองคมนำด้านคมมาแทงเราก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการงานถามว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยดวงการงานเป็นอย่างไรดวงการงานอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นดื่มด่ำสมบูรณ์บริบูรณ์ตามที่หวังไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกเพียงแต่อย่างหนึ่งเลยสำหรับคนเกิดในวันจันทร์คือในกรณีถ้าจะไปสอบแข่งขันสมมุติว่าเราอยากจะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการโน่นนี่นั่นในช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยสมหวังแต่อย่าได้ท้อแท้นะครับขอให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยลุยต่อเดินหน้าต่อแล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นให้สู้ๆลุยๆเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการเงินคนวันจันทร์ถามว่าเป็นอย่างไรดูซิ การเงินในรอบปักนี้อาจมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ แล้วที่สำคัญที่สุดคุณยังจะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับการตกแต่งบ้านต่อเติมบ้าน การรื้อถอนบ้านหรืออาจจะมีการโยกย้ายหรือว่าซื้อบ้านใหม่ แต่ข้อดีคือว่าเวลาที่เราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินคนที่เกิดในวันจันทร์ในรอบปักนี้มีดวงดีๆในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินได้แต่อาจจะได้ไม่เต็มแล้วก็ยังต้องรอคอยนานด้วยเพราะฉะนั้นดวงการเงินถือว่าไม่ได้ถึงขั้นสะดุดแต่มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะเวลาจะไปขอทุนขอทำธุรกรรมทางการเงินก็มักจะล่าช้าแต่ท้ายสุดก็ได้นะครับแล้วเรื่องของการเสี่ยงโชคในงวดวันที่1กุมภาพันธ์เป็นอย่างไรท่านที่เกิดในวันจันทร์ดวงการเสี่ยงโชคถือว่ามีโอกาสดีอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ชาววันจันทร์แนะนำอย่างนี้ทำบุญด้วยการบริจาคหลอดไฟสายไฟหรือบำรุงค่าไฟให้กับวัดวาอารามก่อนหรือจะทำบุญบริจาคปัจจัยช่วยเหลือการก่อสร้างเสนาสนะสงฆ์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันรวมถึงท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับมันเปลี่ยนน้ำในหิ้งพระแล้วก็นำผลไม้โดยเฉพาะส้มนะครับสักวันละ3ลูกหรือว่าวันละ5ลูกทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ดวงโชคลาภก็พอมีไม้เห็นแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนเลขมงคลนำโชคของคนที่เกิดในวันจันทร์มีเลข1เลข9เลข4แล้วก็เลข8ครับ ท่านใดที่เกิดวันจันทร์แล้วอยากจะเสี่ยงโชคก็ลองดูก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในวันอังคารดูซิว่าท่านที่เกิดในวันอังคารในรอบปักนี้ดวงชะตาเจ้าชะตาเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในวันอังคารในรอบปักนี้คุณมีอิสระในการทำงานเต็มที่โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น ด้านการบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือคนที่เป็นพิธีกรหรือท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆต่างๆในรอบปักนี้ถือว่าไปได้ดีการงานมีโอกาสได้เดินทางไกลมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสย้ายไปไกลอยู่พอสมควรทีเดียวนะเพราะฉะนั้นหากแม้ใครที่ทำเรื่องย้ายอยู่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับส่วนในเรื่องราวของความรักคนเกิดในวันอังคารดูเหมือนช่วงนี้มีเพียงพอแค่รักๆใคร่ๆแล้วก็เลิกๆไปยังไม่ได้จริงจังกับใครแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วคนเกิดในวันอังคารดูเหมือนว่ามีเกณฑ์ที่จะอยู่ในช่วงเวลา Happy Family Time คือได้เวลาเดินทางไปนู่นมานี่ไปไหว้พระไปทำบุญหรือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่โดยการไปแบบเป็นครอบครัวสำหรับคนโสดก็ยังคงจะเป็นโสดต่อไปเรื่อยเว้นแต่ว่าคนที่เป็นโสดแต่อยู่ต่างประเทศคุณมีดวงชะตาที่จะได้คู่เป็นคนต่างชาติด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนเกิดในวันอังคารนะครับส่วนเรื่องของการงานเจ้าชะตาถามว่าในรอบปักนี้เป็นอย่างไรอาชีพที่โดดเด่นคนเกิดในวันอังคารงานเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อมาขายไปโชห่วยมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เหล่านี้ถือว่าทำได้ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนเกิดในวันอังคารเนี่ยกรณีถ้าคุณจะไปสอบแข่งขันเนี่ยไม่เหมือนคนวันจันทร์สอบแข่งขันแล้วไม่ค่อยผ่านแต่คนวันอังคารนี่บอกเลยว่าคุณจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้านักเรียนนักศึกษาอยากจะไปสอบเข้ามหาลัยที่ตัวเองชอบแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จก็มีด้วยเช่นเดียวกันมองเรื่องของการเงินคนเกิดในวันอังคารดูซิว่าการเงินรอบปักนี้เป็นอย่างไร การเงินคนวันอังคารกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเงินไปซื้อบ้านตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านหรือขายแล้วซื้อใหม่เหล่านี้จะปรากฏขึ้นนั่นหมายถึงว่าคนเกิดในวันอังคารมีแผนค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของการใช้เงินเวลาจะทำธุรกรรมทางการเงินข้อดีอย่างคือจะซื้อบ้านหรือว่าซื้ออสังหาคนเกิดในวันอังคาร ทำได้แล้วก็กู้ได้ตามที่ต้องการด้วยนะครับแต่คนเกิดวันอังคารพึงต้องระวังนิดหนึ่งช่วงนี้เงินเข้ามาเยอะแต่มักจะเก็บไม่อยู่จะกลายมาเป็นทรัพย์สินซะส่วนใหญ่ถ้าคนเกิดวันอังคารลงทุนในส่วนของอสังหาถือว่าไปได้ดีครับแต่ถ้าคนเกิดในวันอังคารเนี่ยจะต้องเอาเงินกู้เงินมาแล้วมารีโนเวทบ้านหรือว่าอาจจะไปต่อเติมบ้านอะไรประมาณนี้บางครั้งอาจจะทำให้การเงินชะงักได้ก็พึงต้องระวังนิดหนึ่งแต่กู้ได้เต็มนะครับไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1กุมภาพันธ์คนวันอังคารเป็นอย่างไร คนวันอังคารโชคดีในเรื่องของการงานการเงินนะครับแต่ไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยหากแม้นอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะซื้อหวยก็ควรจะให้ลูกหลานบริวารเป็นคนหยิบจับให้อย่าไปซื้อเยอะเอาสัก2ใบ3ใบก็พอนะครับส่วนเลขมงคลนำโชคของคนวันอังคารขออนุญาตที่จะไม่นำเรียนให้ทราบนะครับเพราะว่าดวงไม่มีโชคแต่ว่าเน้นการทำบุญเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์คนพิการเหล่านี้รวมถึงการทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยช่วยเหลือในเรื่องของกิจสงฆ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอบรมธรรมะการสร้างลานธรรมหรือเหล่านี้ต่างๆคนที่เกิดในวันอังคารเน้นการทำบุญประเภทนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้การงานการเงินเนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์มากขึ้นส่วนเรื่องของโชคลาภมีเล็กๆน้อยๆอาศัยดวงของคนอื่นเป็นคนช่วยจึงจะดีนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของท่านที่เกิดในวันพุธดูซิว่าในรอบปักนี้เจ้าชะตาดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านที่เกิดในวันพุธดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ช่วงปักนี้อาจจะติดติดขัดขัดโดยเฉพาะในเรื่องของคนในครอบครัวบางทีต้องระวังเรื่องของปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันหรือคนที่เป็นสามีทะเลาะภรรยาภรรยาทะเลาะกับสามีหรือพ่อแม่ทะเลาะกับลูกเหล่านี้จะปรากฏขึ้นถ้ามองเรื่องของการงานก็หมายถึงว่าการงานในช่วงนี้ชาววันพุธดูเหมือนการงานที่เราเสนอหรือว่าทำไปยังไม่เป็นที่พอใจของท่านประธานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะต้องมีการแก้ไขนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีโอกาสผ่านมีโอกาสเป็นไปได้ท่านที่เกิดในวันพุธในรอบปักนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยพึงต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของภาวะอารมณ์คุณจะกลายเป็นคนที่หงุดหงิดได้ง่ายหัวร้อนได้ไวเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าชะตาจะออกมาในรูปแบบนี้ถ้ามองในเรื่องความรักคนเกิดใน วันพุธมักจะได้เจอคู่ที่อายุน้อยกว่าถามว่าดีไหมก็ดีอยู่พอสมควรทีเดียวแต่ว่า บางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพึ่งพาอาศัยได้ยาก ยกเว้นแต่ว่าจะได้คู่ที่อายุเท่ากันหรือว่ามากกว่าอันนี้จึงจะดีนะครับ เรื่องการงานคนเกิดในวันพุธเป็นอย่างไร การงานดูเหมือนว่าไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าอาจจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจของท่านประธานหรือเจ้าของบริษัทนัก ใครที่รับราชการในช่วงปักนี้คนเกิดในวันพุธพึงระวัง มีดวงที่จะโดนตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเรื่องของการเงินหรือว่าที่มาที่ไปในส่วนของรายได้รายรับต่างๆ คนเกิดในวันพุธพึงต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ งานในช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติม ในกรณีถ้าคนเกิดในวันพุธอยากจะ ทำธุรกิจส่วนตัว สมมุติว่าเรามีเงินถูกหวยมาได้เงินมาหลายแสน แล้วอยากจะลองลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวดูบ้าง ช่วงปักนี้ยังไม่ใช่เวลาดี รอให้ผ่านช่วงประมาณ 28-29 ไปก่อน เอาง่ายๆว่าสิ้นเดือนนี้แล้วค่อยว่ากันจะดีที่สุด สำหรับคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานคนวันพุธอย่าคิดเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้เด็ดขาด เพราะหากแม้นคุณย้ายงานเปลี่ยนงานโอกาสที่คุณจะตกงานยาวๆมีสูง เพราะฉะนั้นคิดอ่านให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนงานจะดีที่สุดนะครับ เรื่องการเงินคนเกิดวันพุธล่ะเป็นอย่างไรหลังจากที่มองเรื่องของเจ้าชะตากับการงานแล้วเนี่ยการเงินรอบปักนี้ดูเหมือนคนเกิดในวันพุธมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากพอสมควรทีเดียว แต่ข้อเสียคือเรายังมองไม่ออกว่าจะต้องไปตรงไหนอย่างไร แล้วยิ่งถ้าคนเกิดวันพุธกำลังจะไปทำธุรกรรมทางการเงินก็ดูเหมือนว่ามันตัน กู้มาเยอะแล้วบางครั้งทำเกี่ยวกับ OD เรียบร้อยก็ยังไม่สามารถที่จะหาเงินมาได้หรือกู้เงินก็กู้ลำบาก เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นัก แนะนำนิดนึงนะครับ คนเกิดในวันพุธในรอบปักนี้ทำบุญบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติหรือว่าทำบุญถวายสังฆทานด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาจะดีมากนะครับเหล่านี้จะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดในวันพุธอะไรที่ติดขัดอยู่ก็จะราบรื่นขึ้น หรือถ้ามีโอกาสหาโอกาสไปไหว้พระไปทำบุญแล้วก็ถือศีลบวชเนคขมะจะดีมากนะครับ เรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดในวันพุธถามว่าวันที่1กุมภาพันธ์มีไหมคนเกิดในวันพุธดวงการเสี่ยงโชคเนี่ยต้องบอกว่ามีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะ ยังไม่ได้รางวัลใหญ่ๆบางคนอาจจะถูก3ตัวหน้า3ตัวท้ายอาจจะเป็น2ใบ3ใบก็พอที่จะพอผ่อนผันหรือมีใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังไม่โอเคนักในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ยังไม่มีเลขมงคลนำโชคให้เช่นเดียวกันนะครับต้องขออนุญาตข้ามไปกับคนที่เกิดในวันพุธตามนี้นะครับเน้นการทำบุญทำทานเป็นหลักก่อนจะดีที่สุด มาต่อกันกับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับดูซิว่าในรอบปักนี้เจ้าชะตาเป็นอย่างไรดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคเจ้าชะตาวันพฤหัสดีไหม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสรอบปักนี้ดูเหมือนชะตาชีวิตอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองหรือเกิดปัญหาอุบัติเหตุเคราะห์หามยามร้ายรวมถึงเรื่องของการงานก็อาจจะไม่เป็นไปแบบที่เราคิดยิ่งถ้าคนเกิดในวันพฤหัสท่านใดอารมณ์ร้อนวู่วามไม่มีเหตุผลต้องระวังจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายขณะเดียวกันเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันต้องพึงระวังในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องความรักด้วยความรักจะมีเหตุทะเลาะกันแล้วก็บางครั้งอาจจะรุนแรงถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างยิ่งถ้ามีมือที่3เข้ามาเกี่ยวพันบางครั้งถึงเลือดตกยางออกเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพฤหัสพึงต้องระวังส่วนในเรื่องของเจ้าชะตาถ้ามองเรื่องของการงานถือว่าการงานในรอบปักนี้ยังผันผวนเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับยังไม่ใช่เวลาดีในการที่จะขยับขยายหรือในการที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส มาดูเรื่องของการงานแบบเจาะจงชัดๆซิว่าเป็นอย่างไรคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ย การงานในรอบปักนี้จะดีมากหากแม้เรารู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักเอาอกเอาใจประจบสอพลอนิดหนึ่งอันนี้พูดตรงๆอย่าเป็นคนที่แข็งกระด้างอย่าเป็นคนที่พูดตรงเกินไปเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยบางครั้งอาจจะเจอทางตันได้ แต่ถ้าเรารู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าเมืองตาหลิ่วหลิวตาตามโอกาสที่เราจะไปได้ก็มีสูงนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีควรจะเดินทางสายกลางจะดีที่สุดการงานในช่วงปักนี้ดีกับคนที่เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นแพทย์นะครับหรือเภสัชกรรวมถึงคนที่ดูแลคนป่วยดูแลคนแก่คนสูงอายุอันนี้ถือว่าเด่น ในกรณีถ้าคนเกิดในวันพฤหัสอยากจะไปทำบุญสุนทานแนะนำการทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยร่วมบุญช่วยเหลือมูลนิธิคนชราหรือว่าบ้านพักคนชรารวมถึงทำบุญด้วยการถวายสังฆทานยาจะดีมากนะครับส่วนเรื่องของการเงินคนเกิดในวันพฤหัสถามว่ารอบปังนี้เป็นอย่างไรการเงินติดขัดมีปัญหาไม่ค่อยราบรื่นเวลาจะทำกิจการอะไรก็ตามดูเหมือนในช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นไปแบบที่เราคิดสักเท่าไหร่ยิ่งถ้ากรณีต้องการอยากจะไปกู้ใครยืมใครก็ดูเหมือนว่าจะติดขัดไปเสียทั้งหมด ไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเท่าที่ควรก็เลยทำให้การเงินคนเกิดในวันพฤหัสอาจจะดูตึงๆมือนิดหนึ่งในรอบปักนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เพื่อที่จะให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เป็นอย่างไร ดวงคนเกิดในวันพฤหัสไม่ใช่ดวงดีในการที่จะเสี่ยงโชคเพียงแต่ว่าอาจจะมีลมเพลมพัดมาถึงบ้างซึ่งก็ไม่ได้มากมายนักบางคนอาจจะเป็น2ตัวบน2ตัวล่างหรืออาจจะเป็น3ตัวหน้าใบหนึ่ง2ใบประมาณนี้นะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดในวันพฤหัสโดยรวมผมมองว่ายังไม่ใช่เวลาดีในการจะเสี่ยง เพราะฉะนั้นรอจังหวะเวลาดีๆแล้วค่อยเสี่ยงนะครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสดวงการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแนะนำว่ารอจังหวะอาจจะประมาณ16กุมภาพันธ์ค่อยว่ากันจะดีมากนะครับ คราวนี้มาต่อกันกับท่านที่เกิดในวันศุกร์ดูซิว่าในรอบปักนี้ดวงคนเกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาเป็นแบบไหนการเงินการงานความรัก ท่านที่เกิดในวันศุกร์รอบปักนี้ต้องพึงระวังเรื่องของการงานอาจจะมีคนมุ่งปองร้ายมีคนใส่ใครใส่ความหรือคู่แข่งเยอะ เราจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทักษะในเรื่องของการพูดหรือว่าถ้าใครที่เป็นนักพูดหรือว่าเป็นคนที่ต้องอยู่ต่อสาธารณชนต่างๆก็พึงจะต้องระวังเรื่องตรงนี้หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างแล้วจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานท่านที่เกิดในวันศุกร์อย่าพึงไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆยิ่งถ้าเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองด้วยแล้วอันนี้ถือว่าสำคัญ เพราะช่วงนี้ดูเหมือนจะมีมือที่3แทรกแซงเข้ามาในกลุ่มคนเกิดวันศุกร์ค่อนข้างที่จะมากพอสมควร กรณีอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแล้วมีใครสักคนเสนอนู่นนี่นั่นมาให้บอกถึงเรื่องของรายได้ที่จะได้หรือผลประโยชน์ที่จะได้รับคนเกิดวันศุกร์พิจารณาให้ดีอีกทั้งเรื่องของการเงินพึงต้องระมัดระวังอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครเพราะมีแนวโน้มที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็น call center ต่างๆอันนี้พึงต้องระวังให้ดีนะครับ เรื่องของการงานแบบเจาะลึกคนเกิดในวันศุกร์งวดนี้เป็นอย่างไรดูซิท่านที่เกิดในวันศุกร์งานที่ถือว่าเด่นๆหน่อยไปได้ดีก็งานเกี่ยวกับพวกสีเทาๆนะครับหรืองานประเภทอาหารตามสั่งแต่ว่าจะต้องเป็นการเปิดในช่วงกลางคืนเหล่านี้จะดีจนไปกระทั่งถึงโต้รุ่งร้านข้าวต้มหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มงานผับบาร์คาราโอเกะอันนี้ถือว่ายังพอทำได้แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขับรถขับราคนเกิดวันศุกร์อันนี้ไปได้ดีอยู่นะครับ สำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านหรือว่าเป็นข้าราชการช่วงปักเนี้ยถ้าคุณอยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินพึงต้องระวังให้ดีนะครับบางครั้งอาจจะมีปัญหาหรือมีการตรวจสอบบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเกิดความกังวลเกิดความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับทุกอย่างก็ยังคงพอที่จะผ่านพ้นได้อยู่เป็นประมาณนี้ เรื่องของการเงินล่ะคนเกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรรอบปักนี้การเงินผ่านไหม การเงินดูเหมือนว่าคุณอาจจะต้องค่อยๆจ่ายไปทีละส่วน ตัดปัญหาไปทีละอย่างไม่ต้องรีบร้อนสามารถพูดคุยกันได้ก็คุยกันไปก่อนนั่นหมายถึงว่าคนเกิดในวันศุกร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างที่จะมากอยู่แต่ถามว่าผ่านได้ไหมต้องรอประมาณช่วง 24-25 ไปแล้วหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นเป็นประมาณนี้ในกรณีถ้าจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคาร ท่านที่เกิดในวันศุกร์ดูเหมือนว่าการทำธุรกรรมทางการเงินในรอบปักนี้ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่บางครั้งเราต้องการสัก10 ล้านก็อาจจะได้มาสัก 4-5 ล้านก็ไม่ได้เต็มตามจำนวนที่เราต้องการสักเท่าไหร่นักนั่นบ่งบอกถึงว่าเครดิตทางการเงินหรือหนี้สินที่เรามีอยู่มันมากเกินไปเกินกว่าที่จะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารได้ตามยอดเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวความคิดในเรื่องของการที่จะไปทำธุรกรรมทางการเงินสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ถ้าถามว่าแล้วการเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดวันที่1กุมภาพันธ์คนวันศุกร์มีโชคไหมท่านที่เกิดในวันศุกร์ดวงมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับเพียงแต่ว่าคนเกิดวันศุกร์จะต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วทำใจตัวเองให้สะอาดสว่างสงบอย่าอาฆาตพยาบาทใครอย่าไปนินทาว่าร้ายใครหาโอกาสไหว้พระทำบุญนั่งสมาธิบ่อยๆแล้วบุญกุศลตรงนี้จะนำพาให้คนที่เกิดในวันศุกร์สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นไปแบบที่ต้องการได้นะครับคนเกิดวันศุกร์มีเลขนำโชคอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบแบบนี้นะครับก็คือเลข2เลข0เลข8นะครับแล้วก็เลข3ครับ2308เป็นเลขมงคลนำโชคของคนเกิดในวันศุกร์ สำหรับการทำบุญสุนทานท่านที่เกิดในวันศุกร์สักครู่เนี่ยผมเรียนไปแล้วก็คือหาโอกาสไปบวชเนคขมะถือศีลบ้างจะทำให้อะไรๆที่ติดขัดอยู่เนี่ยราบรื่นขึ้นแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับคราวนี้มาต่อกันกับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับเปิดมาเนี่ย6วันแล้วยังไม่ได้ปรากฏว่าคนเกิดวันใดจะเป็นคนที่ดวงอันดับที่1เลยดูวันเสาร์สิ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ในรอบปักนี้หากแม้นเจ้าชะตากำลังรออะไรอยู่ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมาแน่แต่ช้า ถ้ากรณีเรารองานหรือว่ารอสัมภาษณ์งานงานที่เราคิดไว้ได้ทำเพียงแต่บางทีอาจจะต้องรอนานเกินความจำเป็นอาจจะต้องมีการกระตุ้นหรือโทรไปถามนิดนึงในกรณีถ้ารอความรักคนที่เกิดในวันเสาร์อย่ารอเลยนะครับเพราะถ้าเราไม่ไปหาความรักไม่มา แต่ถ้าเรานั่งรออยู่ก็คงจะต้องบอกว่าอยู่บนคานทองนิเวศต่อไปนะครับเป็นประมาณนี้ส่วนในเรื่องของทั่วๆไปชาวชะตาที่เกิดในวันเสาร์ก็ต้องเรียนว่ารอบปักนี้ดูเหมือนเจ้าชะตาอาจจะกำลังมีเกณฑ์เดินทางหรือจะต้องไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรจะหาของติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างจะทำให้การต่างๆที่เราคิดหรือเราต้องการมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของการงานถามว่าคนเกิดวันเสาร์การงานเป็นอย่างไรการงานรอบปักนี้เด่นกับคนที่รับราชการเป็นตำรวจเป็นทหารหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มงานไม่ว่าจะเป็นทนายความหรืออัยการต่างๆเหล่านี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีครับรวมถึงบริษัทที่เป็นบริษัทรับจ้างทวงหนี้หรือสำนักงานกฎหมายทั่วๆไปรอบปักนี้ไปได้ดีครับสำหรับคนที่ทำบัญชีการเงินก็โดดเด่นไม่แพ้กันเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญอย่าใจลอยเวลาทำงานไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งมันอาจจะส่งผลกับเรื่องของ งานที่เราทำอยู่บางทีอาจจะสับสนหรือว่าบางทีอาจจะสับเพร่าด้วยตัวเราเองเติมศูนย์ไปหรือว่าเพิ่มศูนย์ไปหรือว่าลดศูนย์ลงก็มีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ทำงานทั่วๆไปในคนเกิดวันเสาร์ในรอบปักนี้การงานของคุณไปต่อได้เรื่อยๆยังไม่ใช่เวลาที่จะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานแต่ว่าคนที่จะออกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยทำได้ หรือคนที่มีรถแล้วอยากจะเอารถเข้าไปวิ่งในการขนส่งต่างๆอันนี้ก็ถือว่าทำได้เช่นเดียวกันรวมถึงท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับมือถือโทรศัพท์หรือว่าพวกสินค้า อุปกรณ์ซอฟต์แวร์ต่างๆในรอบปักนี้คนเกิดในวันเสาร์ถือว่าดวงดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ ถ้าหากอยากจะทำบุญสุนทานท่านที่เกิดในวันเสาร์แนะนำการทำบุญบริจาคผู้กฎหรือสัพพทนให้กับวัดวาอารามต่างๆที่พระท่านต้องเดินธุดงค์อัฐบริขารของพระไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเป็นรองเท้าเป็นเข็มเย็บผ้าหรือจะเป็น บาตรเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำเป็นชุดสังฆทานถวายได้นะครับหรือหากแม้นเราไม่มีเวลาคนเกิดในวันเสาร์ทำบุญโอนเงินกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือจะทำบุญกับมูลนิธิชัยพัฒนาก็ได้เช่นเดียวกันสะดวกตรงไหนใกล้ตรงไหนก็ได้หรือจะเป็นมูลนิธิศิริราชก็ได้หมดนะครับ ในเรื่องของการเงินมาดูซิคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการดูเหมือนว่าการเงินของคุณที่ทำไว้ประสบความสำเร็จได้ดังที่ปรารถนาพร้อมที่จะแบ่งโบนัสให้กับพนักงานเต็มที่หรือใครที่กำลังต้องการเงินก้อนใหญ่มาขยับขยายกิจการหรือต่อยอดทางธุรกิจท่านที่เกิดในวันเสาร์บริบูรณ์สมบูรณ์เป็นไปแบบที่ใจต้องการถือว่าการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีครับส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่1กุมภาพันธ์คนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรท่านที่เกิดในวันเสาร์เด่นมากกับการเสี่ยงโชคแบบใต้ดินนะครับแต่ไม่เด่นเลยกับการเสี่ยงโชคแบบลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ก็ควรจะต้องเน้นตรงใต้ดินเป็นหลักแต่ว่าข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า มันจะได้ครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการซื้อเยอะๆไว้ก่อนหากถามว่าคนเกิดวันเสาร์ดวงควรอยู่ในระดับไหนก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่2ครับเพราะว่าดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคแบบใต้ดินมาเต็มอาจบางคนอาจจะได้เป็นแสนบางคนอาจจะได้ถึงหลักล้านก็อยู่ที่บุญธรรมกันแต่งของแต่ละคนนะครับ ถามว่าเลขมงคลนำโชคคนเกิดวันเสาร์มีไหมมีครับมี5มี3มี2แล้วก็มี9ครับท่านใดเกิดวันเสาร์ชอบเลขไหนอย่างไรก็จัดกันไปนะครับเป็นประมาณนี้ มาต่อกันกับวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ดูซิว่าจะได้อันดับที่1หรือไม่นะครับมาดูที่เจ้าชะตาก่อนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรดวงในรอบปักนี้ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นี่ต้องเรียนเลยนะครับว่าโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ช่วงนี้คุณพึงต้องระมัดระวังวางแผนเรื่องของการสับหลีกให้ดีเพราะคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมีมาจีบไม่เว้นแต่ละวันมาแล้วไม่ได้มาคนเดียวบางครั้ง2คน3คนยิ่งถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มของดารานักร้องนักแสดงศิลปะการบันเทิงสุขศาสตร์สุขแขนงในรอบปักนี้ถือว่าเนื้อหอมมากมีค่ายเพลงต่างๆค่าย หนังต่างๆมาตามจีบค่อนข้างที่จะเยอะ หรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามเสื้อผ้าหน้าผมตัดสาซอยต่างๆรอบปักนี้มีหนุ่มๆเจ้าสำราญเข้ามาหามากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เราเกิดความกังวลใจหงุดหงิดใจอยู่บ้างแต่ช่วยไม่ได้คนสวยเวลาที่ยิ้มหรือว่าเดินพูดคุยก็มักมีเสน่ห์ส่งผลให้มีคนมารักมาชอบเยอะก็ต้องสับหลีกกันเอาเองนะครับเจ้าชะตาหากกรณีต้องการอยากจะเพิ่มธุรกิจของตัวเองหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานถือว่าจะมีคนช่วยเยอะแล้วเวลาที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็มักได้รับโอกาสดีกว่าคนเกิดวันอื่นมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับถือว่าในรอบปักนี้ดวงคนเกิดวันอาทิตย์มาแรงถ้ามองเรื่องของการงานคนเกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรรอบปักนี้การงานของคุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่เวลาที่เราไปไหนมาไหนมักจะมีคนคอยต้อนรับยิ่งถ้าเป็นพวกรัฐมนตรีหรือเป็นดารานักร้องดังๆต้องเรียนเลยนะครับว่าคุณจะมีชื่อเสียงแบบโด่งดังขึ้นมาอีกในระลอกหนึ่งเลยทีเดียวถือว่าอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี กรณีคนที่ทำงานทั่วๆไปนะครับหรือว่าคนที่ทำงานรายวันรับจ้างต่างๆในรอบปกติงานของคุณดูเหมือนคุณสบายใจขึ้น ท่านที่ทำงานรับเหมาก่อสร้างตกแต่งก็ถือว่างานเข้ามาเยอะมีความสุขในการทำงานลูกน้องบริวารก็ไม่เมาแล้วลางานหรือไม่เมาแล้วหยุดงานก็ทำให้เจ้านายมีโอกาสดีๆขยับขยายกิจการงานได้มากขึ้นก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ส่วนเรื่องของการเงินดูซิวันอาทิตย์เป็นอย่างไรการเงินดีนะคนวันอาทิตย์น่าจะเป็นอันดับที่1อ่ะผมว่า เพราะดูแล้วดูเหมือนว่าคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยต้องการอะไรมักจะมีคนนำเสนอให้หรือมีคนมาหยิบยื่นให้จนถึงบ้าน ยิ่งถ้าเราต้องการอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารอันนี้ธนาคารตามมาเองเลยที่บ้านเลยหรือนำเสนอที่จะหยิบยื่นเงินให้เราโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาหลักทรัพย์เพียงแต่การเดินบัญชีในของเราเนี่ยมันเด่นมากก็เลยทำให้คนที่อยู่ในแบงก์เนี่ยเขาพร้อมเขาเล็งเห็นแล้วก็ต้องการอยากจะให้เราเนี่ยเป็นลูกค้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารก็สมบูรณ์แต่ติงนิดหนึ่งคนเกิดในวันอาทิตย์ในกรณีถ้าจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหาผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการงานความรักอะไรก็ตามแวะเข้าไปที่วัดปากน้ำนมัสการหลวงพ่อสดจันทสโรนะครับแล้วขอพรกับท่านจะประสบความสำเร็จหรือถ้าใครที่อยู่แถว ชลบุรีสระบุรีก็แนะนำองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เท้ายาโมนะครับสำหรับชลบุรีก็ที่วัดหลวงพ่ออีรับรองได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรรอบปักนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยควรจะต้องมั่นใจในตัวเองนิดหนึ่งในการจะเสี่ยงโชคเพราะดวงของคุณมีมาอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคุณพร้อมที่จะเล่นมันหรือไม่อย่างไรถ้าเราแบบกล้าๆกลัวๆมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ไม่ได้แนะนำชักจูงหรือว่าชี้โพรงให้กระรอกนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราจะเสี่ยงเราจะเล่นนะครับมันก็ต้องมีจรรยาบรรณนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าคงจะต้องมีจรรยาบรรณแบบกล้าได้กล้าเสียนะในกลุ่มของนักเล่นคนเกิดในวันอาทิตย์ดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถ้าจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อกับผู้หญิงผิวขาวร่างผอมบางหน่อยนะครับอายุเนี่ยไม่น่าจะเกินสัก40ปีคนนี้จะมีเสน่ห์หน้าตาสวยสถานที่ซื้อก็ไม่ว่าจะเป็นในวัดหรือจะเป็น ร้านเสริมสวยหรือจะเป็นสถานบันเทิงต่างๆคนเกิดในวันอาทิตย์ซื้อตรงนี้จะดีมากแล้วถ้าถามว่ามีเลขมงคลนำโชคไหมย่อมต้องมีแน่นอนครับก็คือเลข2เลข7เลข4เลข9แล้วก็เลข0เป็นเลขมงคลนำโชคของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์งวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยอันนี้ก็อยู่ที่บุญธรรมคำแต่งของแต่ละท่านแต่ที่แน่ๆเลยเสาร์กับอาทิตย์ในรอบปักนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันอื่นก็ดูเหมือนว่าจะซาซาลงไปบ้างจะมีบ้างก็คือวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์2วันนะครับ ที่พอที่จะมีโชคลาภฟุกๆอยู่บ้างนะครับเหล่านี้จะเป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันทั้ง7ประจำวันที่1กุมภาพันธ์กับผมหมอกิต Surely สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวดวงของเราโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการดูแบบประจำปีหรือดูในช่วง3เดือน6เดือนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยหรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0911451591 ก็ได้แต่ถ้าต้องการรายละเอียดแนะนำ add ไลน์เข้ามาครับผมจะได้ส่งรายละเอียดไปให้ทางไลน์นะครับ เอาละครับกับคนเกิดในวันทั้ง7ประจำวันที่1กุมภาพันธ์กับผมหมอกฤษณ์ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับเจาะดวงตามราศีเกิดส่วนว่าราศีใดจะเป็นมหาเฮงอันดับที่1ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์เดี๋ยวเรารู้กันวันนี้มีความสุขมากๆลากันไปแล้วสวัสดีครับ